ครับเดี๋ยวลองตรงนี้ครับเป็นหมายคลองครับฝั่งนู้นมีผักกระโชดอยู่นะเดี๋ยวลองดู New อ๊อดจัมป์นะครับ น่าจะทื่อมาโดนนะครับ เหยื่อตกจากหญ้านะครับริมๆกัดเลย ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ แป๊บหนึ่งนะครับผม เปิดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ดินจัง เหยื่อตกจากหญ้าซัดเลยครับ นี่นะครับกัดเป็นเขียดจำนะครับนิว อ๊อดจัมถ้าไม่ใช่เขียด New อ๊อดจัมนะครับสีแดงครับไซส์สวยเลยครับตัวนี้ เหยื่อตกซัดเลยครับนี่ครับสภาพหมายครับหมายคลองธรรมชาตินะครับผมตีไปฝั่งนู้นนะครับมีปากกระฉูดนะครับตรงริมๆน้ำมีตัวครับโดนจริงๆนะครับ New อ๊อดจัมสีแดงครับเต็ม2ตะขอเลยครับ ไซส์สวยครับตัวนี้ครับ ฝากด้วยครับผม New อ๊อดจัม ถ้าใครจำนะครับบายนะเป็นหนึ่ง ครับ สุดยอดมากครับ